สวัสดีครับวันนี้มาดู วิธีล้างแผ่นเสียงแบบบ้านๆก็ประกอบด้วย ตัวแท่นแผ่นเสียงอันเก่าๆโบราณซื้อมาน่าจะ100 กว่าบาท นี่เก็บไว้นานมากแล้วไม่ได้ใช้งานจนสนิมกิน ข้างล่างก็จะประกอบด้วยพัดลม พัดลมก็100 กว่าบาทเหมือนกันซื้อมือสองมา เอามาประกอบด้วยกันใส่สายพาน ลากเข้าไปที่แกนของ ตัวเนี้ยไม่รู้เขาเรียกอะไร สายพานก็ทำมาจากยางในรถไอ้มอไซค์ เอามาตัดแล้วก็ต่อ ข้อดีของการ ทำแบบนี้ก็คือเราแค่ใช้น้ำ จากอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะใช้ยางใช้อย่างตัวเนี้ยใช้ ซันไลต์ก็เอามาใช้ล้างหรืออาจจะผสมน้ำยาล้างโดยตรงก็ได้ แล้วก็จุ่มเสร็จเราก็มาวางแค่นี้ สังเกตว่าฟองก็จะขึ้น จะหนักเบาก็แล้วแต่เรา นี้ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือเดี๋ยวจะหยุดตัวนี้ก่อน สวิตช์หยุด ตัวนี้ปกติจะไม่มีเสียงก๊อกแก๊กนะครับอันนี้มันสนิมกินเอาไปขัดหน่อยหนึ่งก่อนหน้านี้หมุนลื่นเลย เก็บไว้นานมาก ข้อดีของการล้างแบบนี้ก็คือ เวลาเราหมุนไปตัวนี้มันก็จะตรงตามแนวร่องของ เขาเรียกว่าร่องแผ่นเสียง ตรงแต่ถ้าเราปัดแบบใช้มือเช็ดอย่างเงี้ยเห็นไหมครับตรงเนี้ยมันก็ไม่ตรงตามแนวร่องอย่างเงี้ยถ้าเกิด ของเรามันแบบไม่ดีหรืออะไรแปรงที่มาใช้ขัดไม่ดีมันก็จะไปขูดออกจากแนวร่อง เวลาเราขูดมือเวลาเราจับมือแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดเนี่ย แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะตรงตามแนวร่องเป๊ะก็คือเป็นรัศมีวงกลมแบบ 100% โอกาสที่จะเบี้ยวจากไอ้ เส้นแนววงกลมเนี้ยก็แทบจะไม่มีเลยคือมีก็มีน้อย อาจจะเต็มที่ก็ไม่เกิน 10% แต่ถ้าเราเช็ดเองแบบเนี้ย เราก็ต้องทำมือให้มันโค้งตาม ทำมือให้มันโค้งตามแบบนี้ ซึ่ง ยังไงก็ต้องมีนั้นบ้างแล้วมันก็จะยาก อย่างแบบเนี้ยง่าย เผื่อใครเอาไปลองทำดู ก็ใช้เวลา เร็วด้วยไม่ต้อง นานอย่างเงี้ย แค่ดูปลาประมาณว่าสมมติเริ่มจากจุดตรงนี้หนึ่งรอบ ก็เช็ด ในหนึ่งรอบนี้ก็ ใช้เวลาพอสมควรนิดหนึ่งแต่ถ้าเราหมุนเนี่ย ถ้าเราหมุนโดยใช้ตัวเนี้ย ก่อนเริ่มต้นเราช่วยนิดหนึ่ง เราหมุนถ้าเราหมุนแบบเนี้ย สังเกตว่าแค่เราวางแค่เนี้ยได้ไปแล้วประมาณ 2-3 รอบ แล้วก็รอบก็ตรงเป๊ะ เราอยากให้มันกดแรงเราก็กดแรงของเราให้มันแรงหน่อยอยากกดเบาๆก็แค่วางเบาๆรอบก็จะตรงตามแนววงกลมเป๊ะๆเลย ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปแบบว่าปัด ออก จากแนว นี้ มันก็จะบางทีถ้ามันไปขูดไปอะไรมันก็จะขูดออก จากแนวเส้นซึ่งแบบเนี้ยโค้งตาม อันนี้ 100% เลยลองทำดูครับหรือว่าใครจะมีแนวคิดแบบอื่นแบบไหนก็ลองเอาไปประยุกต์ทำดู ก็เป็นแนวทางครับสำหรับคนที่เล่นแผ่นเสียง